สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอน5 โมงแลงที่ฝรั่งเศสนะคะ ทุกคนเนาะ ตอนนี้ค่อยก็มาออกมาเดินกำลังกายนะคนเนาะ อยู่แถวอ้อมแอมหมู่บ้านที่ค่อยอาศัยอยู่แหละ แต่วันนี้มาทางสวนนะ ค่อยอยากไปดูคุณตาฝรั่งเขาปลูกกัน สวนผักช่วงนี้เขาปลูกอะไรนะทุกคนเนาะ ก็จะพาทุกคนไปดูด้วยกัน อันนี้ก็เป็นทางที่ค่อยจะเดินไปดูสวนทุกคน เขาไม่ได้มาตัดหญ้าเนาะ ปกติมันก็จะเป็นถนนใหญ่นะที่นี่นะ แต่ ไม่รู้ทำไมเขาไม่มาตัดหญ้าที่นี่นะนั่นแหละ ฝนตก2-3 วันเนาะ มันก็หญ้าขึ้นสูงๆนะทุกคน ก็เขียวอยู่นะ แต่ทางไปมันดูแปลกๆนะทุกคนเนาะ <laughs> หญ้าเต็มเลย ไม่รู้จะไปได้ไหม ไม่มีคนมาตัดหญ้า เขาไม่แน่ใจว่าเขาจะเข้าไปได้ไหม ลองไปดูนะทุกคนเนาะ คุณตาอายุ70กว่าๆ80นะทุกคนเนาะ เขามา ทำสวนนะ ก็อยู่ท้ายหมู่บ้านที่ค่อยอาศัยอยู่แหละทุกคน เขาก็มาทำสวนอยู่ที่นี่ ถนนอันบนนี้ก็บ้านประชาชนนะทุกคน ก็ไม่น่ากลัวนะ แต่เขาไม่มาตัดหญ้านะ มันก็รู้สึกว่าจะรกๆเนาะ ไม่รู้ว่าเขาอยู่หรือเปล่า สวนเขาเป็นสวนปลอดสารพิษนะทุกคน กว้างอยู่นะ เขาก็ปลูกหลายชนิดนะ เห็นไหม อันนี้ก็เป็นสวนผักคุณตา แต่เจ้าของน่าจะไม่อยู่ เขาน่าจะกลับบ้านแล้ว ปลูกหลายอย่างนะ แต่ผักบางชนิดค่อยก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าเขาปลูกอะไร แล้วก็ดูไปนะทุกคน เดี๋ยวค่อยปรับกล้องก่อน เห็นไหม ปลูกผัก ปลูกหลากหลายทุกคน เขาปลูกหลากหลายเนาะ สวนผัก ก็ไม่ได้มีคนมาเฝ้านะทุกคน เขาก็ไม่ได้กลัวหายอะไรเนาะ เขาก็ไม่ได้กลัวหายอะไรทุกคน ก็ปลูกไว้ สวนผัก ส่วนมากเขาจะปลูกมันฝรั่งปลูกถั่วนะทุกคน เห็นไหม ค่อยคิดว่าต้นเครือแบบนี้น่าจะเป็นถั่วทุกคน น่าจะเป็นถั่วอะไรเนาะ ก็ปลูกหอมหัวใหญ่ เขาเก็บเกี่ยวแล้วเนาะหอมหัวใหญ่ ช่วงนี้ค่อยคิดว่าเขาน่าจะปลูกเป็นถั่วเป็นธัญพืชเนาะ ปลูกไว้สำหรับ เพราะว่าฤดูหนาวจะไม่ปลูกไม่ได้นะ เขาจะปลูกหน้าร้อนเขาจะปลูกเยอะๆแล้วเขาก็เก็บไว้นะทุกคน เอาไปเก็บไว้ช่องฟรีซแล้วก็กินตลอดปีเนาะ ปลูกไว้ เพราะคนฝรั่งส่วนมากเขาชอบ ปลูกผักแล้วเขาก็เก็บใส่ตู้แช่ไว้นะทุกคนเนาะ เก็บไว้กินตัวช่วงฤดูหนาว เดี๋ยวเราไปดูสวนอื่นกันเถอะทุกคน นี่ก็ทางไปสวนนะ เจ้าของสวนน่าจะไม่มาวันนี้ อ๋อที่นี่สบายเขาตัดหญ้าละ มันก็เดินสะดวกถ้าเขาตัดหญ้านะ ถ้าไม่ตัดหญ้าอะไรมันก็เดินลำบากนะทุกคน นี่ก็เป็นสวน เขาปลูกต้นสาลีที่นู่นเนาะ แต่ซูมไม่ได้ทุกคน ปลูกต้นสาลีช่วงหน้าร้อน บางคนก็ เอาไปทำเป็นแป้งเนาะ บางคนก็เอาไปต้มสดๆกิน แต่สาลีที่ฝรั่งเศสค่อนข้างว่าแข็งนะทุกคน มันจะแข็งๆอ๋อ มันคือหมากอะไร เหมือนหมากบีฮาเบนเลย โอ้หมากไม้ น่าอร่อยนะทุกคน แต่ค่อยไม่แน่ค่อยคิดว่าน่าจะกินไม่ได้ ไม่กล้ากินทุกคน เหมือนหมากมีฮาเบนเลย แต่ค่อยไม่มีความรู้เรื่องหมากไม้นะ ค่อยมาป่าไม้ค่อยก็ไม่กล้ากินนะทุกคนนะค่อยไม่รู้เนาะ เนี่ย เดี๋ยวลองเปิด ดูโอ้แต่ แล้วก็ที่นี่เขาก็ไม่ค่อยได้ปลูกอะไรนะทุกคน มันก็เป็นสวนว่างสวนเปล่า เห็นไหม ดอกกุหลาบสวยเนาะ เขาทำสวนแล้วเขาก็ทำดอกกุหลาบด้วย ดอกกุหลาบแดง <laughs> เซลฟี่ เซลฟี่กับดอกกุหลาบแดงก่อน <laughs> เห็นไหม สวยนะทุกคนเนาะ สีแดง สีแดงอมชมพูอันนี้เป็นต้นลาเวนเดอร์นะทุกคน ที่บ้านเราเขาทำเอาไปทำเป็นยากันแมลง กันยุงนะทุกคนเนาะ ที่ฝรั่งเศสเขานิยมปลูกนะ แต่นี่เขาไม่ได้ปลูกทำเขาปลูกแค่สวยๆในสวนเฉยๆทุกคนเขาไม่ได้ไปทำอะไรนะ เพราะมันก็กันแมลงได้นะ กันแมลงไปกัดผักกัดอะไรเนาะ ต้นลาเวนเดอร์ นี่ดอกกุหลาบ ที่นี่ไม่แน่ใจว่าเขาปลูกอะไร ปลูกผักอะไร น่าจะปลูกเป็นมันเป็นอะไรเนาะ ด้านในก็มีสวนนะทุกคน แต่ค่อยไม่ได้เข้าไปเนาะ เพราะมันกำลังเป็นกลางคืนนะนั่นแหละค่อยก็ไม่อยากเข้าไปลึกกลัว มาก <laughs> ต้น อันนี้อยู่ฝรั่งเศสมา6 ปี แต่ไม่รู้ว่าต้นนี้มันชื่ออะไรทุกคน ถ้าใครอยู่โซนยุโรปเนาะก็บอกค่อยได้นะ อันนี้มันต้นอะไรหมากมันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน ค่อยชอบนะมันสวยดี เวลามีงานปีใหม่ของคนฝรั่งเนาะเขาจะเอามาทาสีนะทุกคนเป็นสีทองสีอะไรเนาะแล้วก็ไปห้อยอยู่ที่ ต้นคริสต์มาสเนาะแต่ค่อยไม่รู้ชื่อมันว่าชื่ออะไรทุกคน ไม่ได้ศึกษาเนาะ อันนี้ก็เป็นต้นมัน ต้นมันก็เหมือนต้นคริสต์มาสเลยทุกคนสวยมาก บรรยากาศร่มรื่น มาเดินออกกำลังกายอ้อมแอมหมู่บ้าน เดินกลับบ้านไปหาลูกสาว ลูกสาวค่อย ถ้าไม่เห็นแม่นานๆบางทีนางก็ร้องไห้นะ นางก็คิดถึงแม่แล้วก็ตามหา <laughs> บางทีนางก็คิดว่าค่อยขึ้นไปชั้นบนนะทุกคน เพราะว่าบ้านที่ค่อยอยู่กับสามีเป็นบ้าน3ชั้นเนาะนั่นแหละบางทีนางไม่เห็นนางก็คิดว่าแม่ไปเข้าห้องน้ำที่แท้ แม่ที่ไหนได้แม่ออกนอกบ้าน <laughs> ช่วงนี้ฤดูร้อนที่ฝรั่งเศสเนาะก็ไม่ซุ่มซื่นเท่าไหร่ทุกคน แต่ว่าบางวันก็ฝนตกหนักอยู่นะ ตกหนักแต่ก็ยังร้อนอยู่นะนั่นแหละ ไม่ค่อยอยากออกนอกบ้านถ้าไม่มีกิจกรรมอะไรทุกคน เพราะอยู่ในบ้านมันจะเย็นนะถ้าออกนอกบ้านแล้วมันจะร้อนร้อน อากาศร้อน ร้อนไม่เหงื่อไม่ออกทุกคนร้อนแบบวินเวียนหัวนะใครเป็นเหมือนค่อยหรือเปล่า ร้อนแบบแสบผิว ค่อยไม่ชอบอากาศร้อนเท่าไหร่ทุกคน อากาศธรรมดาเนาะไม่ร้อนไม่หนาวนะ อยู่ได้แต่ถ้า ร้อนมากก็ปวดหัวทุกคนไมเกรนเนาะถ้าใครเป็นไมเกรนก็น่าจะรู้ น่าจะเข้าใจทุกคนเนาะ อากาศร้อนมันก็ทำให้ฮอร์โมนเรามันแปรปรวนทุกคนผู้หญิงเนาะ ช่วงนี้ไม่เห็นผักนะทุกคน พืชผักที่ว่าค่อยชอบไปเก็บนะก็ไม่เห็นนะ มันจะมีแต่ช่วงเดือนฤดูหนาวเนาะถ้าเป็น ช่วงนี้ก็ไม่เห็นนะ น่าจะหมดฤดูละ ค่อยก็ไม่ได้มีโอกาสไปเก็บผักมาละช่วงนี้ ทำงานแล้วก็เลี้ยงลูกเนาะ ดอกไม้ก็สวยอยู่นะ สีม่วง ดอกไม้ บรรยากาศหมู่บ้านช่วงนี้ก็เดือน7เดือน8นะทุกคน มันก็ไหม สงบ <laughs> มันไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านนะทุกคนมันเป็นช่วงว่า มันเป็นช่วงพักร้อนนะคน ส่วนใหญ่เขาก็พาลูกเต้าเขาไปเที่ยวต่างเมืองหรือต่างประเทศหรือไปตั้งแคมป์แล้วทุกคน เด็กๆเขาพักเขาหยุดเรียนนะนั่นแหละ ก็สงบดีนะ <laughs> เดี๋ยวเดือน9นี่กันยามานี่ก็ เต็มมีเสียงเลยทุกคน <laughs> เด็กๆไปโรงเรียน บรรยากาศคึกคืน แต่ช่วงนี้ก็ ไม่มีเสียงอะไรมิดจีรี <laughs> ภาษาอีสานบอกพวกเจ้ามิดจีรี <laughs> นี่ก็เป็นทางกลับบ้านเนาะ วันนี้ค่อยมาเดินอยู่โซนหมู่บ้านนะค่อยไม่ได้ไปโซนนั้นทุ่งไร่ทุ่งนานะทุกคน ดอกลาเวนเดอร์สีม่วง มีแมลงมัดจำด้วย ลาเวนเดอร์ ว่า บ้านคนฝรั่งอยู่ที่หมู่บ้านที่ค่อยอาศัยอยู่นะทุกคนไม่ค่อยเขาทำสีเจิดจ้านะทุกคนไม่มีสีสันเนาะเห็นไหม บางคนเขาก็ไม่ได้ทาสีอะไรนะคนเนาะเขาก็ก่อเสร็จแล้วเขาก็เข้าอยู่แล้วเขา ค่อยคิดว่าเขาน่าจะเน้นความงามด้านในเนาะ บ้านเราแล้วชอบทาสีนั้นสีนี้เนาะมีสีสันเนาะถ้าใครไปอิตาลีนะทุกคนมันจะมีสีสันเยอะกว่าที่ฝรั่งเศสเนาะ ไหมโซนหมู่บ้านที่ค่อยอยู่ ไม่มีสีสันเลย น้ำนี้ ไหลมาจากภูเขาแต่ว่าดื่มไม่ได้นะทุกคนเนาะถ้าใครไปเที่ยวแล้วเห็นน้ำแบบนี้ดื่มไม่ได้นะทุกคนมีแต่ เราเอาไปหดผักหดสวนได้เนาะเอาไปล้างรถได้แต่ว่าอย่าดื่มนะทุกคนมันไม่สะอาดเนาะ มันไม่ใช่น้ำประปานะ เพราะว่าถ้าเอาน้ำมาแต่ภูเขาเนาะเขาก็ปลูกต้นองุ่นต้นอะไรเขาก็ใช้สารเคมีมันก็ปนเปื้อกันจนเจือกันมานะทุกคนให้ระมัดระวังเนาะ ขึ้นไปนี่ก็ได้แต่ค่อยไม่ไปนี่ ที่ซักผ้าของคนฝรั่งเศสเนาะค่อยเคยมาทำให้ดูเลยทุกคน แต่เดี๋ยวนี้เขาปิดแล้วสมัย100 ปีที่แล้วก็ไม่มีเครื่องซักผ้าเนาะที่ฝรั่งเขาก็ ไม่มีเครื่องซักผ้าเนาะฝรั่งเขาก็หมู่บ้านแต่ละโซนหมู่บ้านเขาก็จะมีลานซักผ้าแบบนี้แหละทุกคนเนาะเขาก็มาซักผ้ารวมกัน ไอเดียดีๆเนาะทุกคนเนาะ แต่สมัยนี้ก็สะดวกสบาย มีเครื่องซักผ้าหมดแล้ว แล้วทุกคนค่อยจะขอตัวกลับบ้านก่อนนะทุกคนเนาะวันหน้าค่อยมาคุยกันใหม่นะขอตัวกลับบ้านก่อนสวัสดีค่ะ